The girl them kill our chick. Thunderball, let me give it up, let me give it up, let me give it up to our girl. Five million and forty, naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl. Thunderball, well, on the way that I cool, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature, because that you from the storm. Hold on, I got the right tactics to turn you on.
เขียน
And girl, I wanna be your papa, you can be your mom.
ที่ตัดกระสอบ
ลงกระสอบ
บอกอันนะ เจ็บมือ โอ้ยเจ็บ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  ลูกค้าสวัสดีค่ะ อ่าไลฟ์นี้นะคะ ลูกค้า ซาแร็กแมนค่ะ ลูกค้า เป็นงานญี่ปุ่น สี่สิบห้า กิโลนะคะ งานญี่ปุ่น สี่สิบห้า กิโล สแลกแมนค่ะ แมน เมน แมน เมน แมน ใช่ปะ แมน เมน แมน สแลกกางเกงทำงานชาย สี่สิบห้า กิโลนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวส้มมารีวิวทิ้งไว้นะ มีก้อนรีวิวแล้วก็ก้อนใหม่ค่ะ ราคาน่ารักมาก จะห้อยไหม ห้อยไหม ที่หนีบด้วยนะ อ่ะ ห้อยไปงั้นๆแหละ มองไม่เห็นหรอก สวัสดีค่ะ คุณเวนด้าบลู เห็นนะ เห็นนะ <laughs> อ่าลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ลูกค้า อ่ากางเกงสแลกแมนญี่ปุ่นส้มนะคะ เป็นกางเกงสแลกชายญี่ปุ่นลูกค้าอยากให้ดูชั้นผ้านะคะ งานคละเลยนะ ไม่ใช่สีดำล้วนนะคะ มันไม่ใช่งานสีดำล้วนนะ ลูกค้าเดี๋ยวส้มเอ่ออ่ะ อ่ะกดขอกดอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเลื่อนแล้วมุมกล้องมันจะแบบเซตยากนิดนึงนะ เพราะว่าเราใช้สตูดิโอระดับแบบว่าอ่า <laughs> คิดคิดไม่ทัน คิดไม่ทัน นี่ เราใช้สตูดิโอการไลฟ์สดระดับมาตรฐานเลยจ้ะ ระดับที่เขาสร้างหนังกันเลย อ่าอันนี้นะคะ ลูกค้า <laughs> อันนี้เป็นชั้นผ้านะคะ เป็นกางเกงสแลกกางเกงทำงานชายนะคะ ส้มให้ดูชั้นผ้าก่อน เดี๋ยวให้ดูทุกตัวเลยค่ะ ให้ดูทุกตัวเลยนะจ๊ะ กางเกงทำงานชายของส้มนะ มันจะไม่ใช่สีดำล้วนนะคะ มันจะมีคลาสีนะคะ ลูกค้าดูชั้นผ้านะ มีลายนะคะ มีลาย มีสีเอ่อสีเขียว สีกากี มีลายสก๊อต สีดำนะคะ ส้มว่ามันโอเคนะ ถ้าไม่ดำล้วนนะมันดูหลากหลาย เพราะว่ามันใส่ลำลองได้นะคะ โอเค อ่ะ กลับมากลับมา กลับมาที่ชั้นนี่นะลูกค้า ก้อนรีวิวนะคะ ก้อนรีวิวส่งฟรี ก้อนใหม่ไม่ฟรีค่ะ ก้อนใหม่ไม่ส่งฟรีนะคะ ออกค่าส่งเอง ส่วนใหญ่ผ้าก็จะเป็นผ้าคัตตอนนะคะ ลูกค้า ผ้าคัตตอนนะ มีป้ายห้อย ป้ายหอยอะไรก็แล้วแต่ นี่สภาพนะ ไซส์เอเชียค่ะ งานญี่ปุ่น ก่อนส่งส้มก็จะจกดูตังก่อน นะโอ๊ยเหยียบนี้มันเจ็บอ่ะ นี่ลูกค้าไซส์นะ ไซส์ชายเลยไหน มันไม่มี เดี๋ยวส้มเริ่มเลยนะ ลูกค้า ถ้ารีวิวก็คือได้ตามรีวิวเลยนะคะ รีวิวได้ตามรีวิวเลย นี่ลูกค้า กระบอกนะคะ เป็นอันนี้เขาเรียกกระบอกเล็กหรือกระบอกใหญ่เนี่ย ฮะ ใหญ่มันต้องใหญ่ๆแบบทรงลุงหรือเปล่า เอออันนี้กระบอกกลางเหรอ <laughs> ไม่รู้นะลูกค้ากระบอกใหญ่อ่ะ กระบอกใหญ่แต่ว่าไม่ได้ว่าทรงลุงนะ ไม่ทรงลุงนะคะ นี่ ผ้าสวยมาก เอ้ย มุมกล้องนี้แสงสวยระดับ นี่ระดับนี้เลย นี่ลูกค้าสวยมากนะคะ ผ้าสะอาดค่ะ ผ้าไม่หนานะ ผ้าบาง เดี๋ยวส่องให้ดู ส่องให้ดู นี่ผ้าบางบอกกับบ้านเรานะคะ บอกกับบ้านเราเลยนะลูกค้า เออ อ่ะ ตัวที่หนึ่งผ่านไปหนึ่งชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย อ่ะ ลูกค้าอยากให้ดูตามนี้ รีวิวได้ตามที่รีวิวนะคะ ถ้าก้อนใหม่ลูกค้าก็ไปลุ้นเอาเองนะ กางเกงทำงานชายลูกค้าไซส์เอเชียนะคะ ไซส์เอเชียส้มว่าไซส์มันกลางๆนะลูกค้าดูสิ สภาพนะ ผ้าใหม่มากดู รีดขายได้เลยค่ะ รีดขายได้เลย คละสีนะคะ ไม่ได้สีดำอย่างเดียวนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้นายแบบมามาใส่ให้ดูนะคะ มีแนววัยรุ่นหญิงไหม วัยรุ่นหญิงเป็นอะไรคะ กางเกง กางเกงเสื้อ อ่า ลูกค้าดูอันนี้เป็นลายในตัวนะ เป็นลายในตัวนะคะอุ้ยนี้สวย สวย อันนี้ไซส์น่าจะประมาณสามสองได้หรือเปล่า โอ้โหอันนี้ทรงสวย อ่ะ เดี๋ยวนายแบบมาใส่ให้ดูหน่อยนะ ตัวนี้ลายๆสวย เอวสูงด้วย อ่า มีค้าคาโก้ค่ะ มีค้าคาโก้กางเกงโรงงานนะ นี่เป็นคาโก้โรงงานค่ะลูกค้า ป้ายหอยเลยมือหนึ่งนะคะ ลูกค้าดู นี่แปดสิบสองเซนก็น่าจะประมาณ แปดสิบสองเซนนี่มันไซส์อะไร ไซส์สามสองนะลูกค้า ไซส์สามสิบสามสองนะคะ เอวสามสิบสามสองอ่านี่เป็นคาโก้นะคะ ผ้าใหม่มากลูกค้าดูป้ายห้อยเลยนะคะ รีวิวคือได้ตามนี้ลูกค้ารีดขายได้เลยนะ สวยสวย เนี่ยลูกค้าดูเขาพับมา กี้ลูกค้าดูชั้นผ้าเลยใช่ไหมเขาพับพับกระโปรงยีนยาวเท่าไหร่ กระโปรงยีนยาวสี่สิบห้ากิโล สี่พันห้าร้อย ค่ะลูกค้า สี่สิบห้ากิโล สี่พันห้าร้อย นะคะ รีวิวยังว่างนะ รีวิวเมื่อกี้นะคะ รีวิวเมื่อกี้ยังว่างนะคะ รีวิวก็คือได้ตามที่รีวิวเลยนะคะ แต่ถ้ากระโปรงยีนสั้น สองพันเก้าร้อย ค่ะ อุ้ยลูกค้าไซส์สวยด้วยอ่ะ นี่อันนี้สีกรมนะ ลูกค้าดูความผ้าสะอาดไหม ผ้าสะอาดนี่ กล้าให้ส่องเลยนะ ขา ความยาวขากำลังดีเลย ลูกค้าขาไม่สั้นนะ เพราะว่าวันนี้นางแบบนะคะ สูงร้อยหกสิบแปดลูกค้า เนี่ยยาวถึง <laughs> ยาวถึงตาตุ่มเลยนะ เออ ถ้าไม่เกรงใจนี่ยกขาให้ดูแล้วนะ สวย โอ้ ลายสก๊อตก็มีลูกค้า แล้วผ้าไม่หนานะคะ ผ้า ผ้าไม่ได้หนา ผ้าเหมาะกับบ้านเราเลยค่ะ อันนี้เป็นคัตตอนลายสก๊อต นี่ นี่ลูกค้าออกวินเทจค่ะ เอวสามสิบสามสองค่ะ เอวยี่แปด ไซส์เจ็ดสิบหกคืออะไรอัน ของเขามาเป็นเซนใช่ปะ ญี่ปุ่นของเขามาเป็นเซนหรือเปล่า เขาจะมาแบบว่าไซส์เจ็ดสิบหกแปดสิบสองเงี้ย เนี่ยลูกค้าดู ความใหม่มาก ลายสก๊อตลูกค้าแนววินเทจนะคะ โอ้โห นี่ยาวด้วย แบบว่าระดับคุณชายเลย นี่ อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกระบอกเล็กๆหน่อยนะคะ กระบอกเล็กหน่อยนะ สวยค่ะลูกค้าดู ดูว่ามันสวยนะ มีคาโก้ มีลายนะคะ ลูกค้านี่ นี่พาดพาดเลยจ้ะ อันนี้ขาขาอ่ะมันเป็นงานใหม่มือหนึ่งนะคะ ตัวนี้ขายังไม่ได้เก็บชายนะคะ ลูกค้าซื้อไปวัดขาตัวเอง แล้วแต่ขายาวขาสั้นเลยค่ะ ลูกค้าตัดเอาเองเลยจ้ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซุยซุยเหรอ ซุยขากางเกงอ่ะ นี่ก็ใหม่ลูกค้าสกอตมาเหมือนกันนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ อยากได้แต่เอวไม่ได้อ่ะสิ ไม่แน่ อ่า เอวสามสิบสามสองค่ะ ลูกค้ายี่ ยี่แปดสามสิบผู้ชายส่วนใหญ่เอวเท่าไหร่เอ่ย นี่มือหนึ่ง ฮะ เออ สามสิบสามสองสามสี่อ๋อมาทุกไซส์อ่าเขาบอกว่าเป็นผ้ากันน้ำนะคะ ภาษาญี่ปุ่นอาโน กันน้ำ นี่อาโนสวิง ดูเหมือนอ่านออกลูกค้า เราดูดูนี่ลูกค้า สวยสวย อ่า ดูเลยดูเลย เพิ่งผ่านไปสามสี่ตัวลูกค้า ผ้าสะอาดเลยค่ะ ผ้าสะอาดค่ะ เออ กางเกง ลูกค้าแล้วไซส์ดีด้วยนะ ไม่ใหญ่นะคะ นี่ อันนี้สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลมีลายในตัวนะคะ ลูกค้ากระบอกเล็กค่ะ กระบอกเล็กแบบว่าไม่ใช่กระบอกใหญ่ๆทรงคุณลุงนะ เดี๋ยวจะให้นายแบบมาใส่ให้ดูนะคะ ลูกค้า นี่ขาขายังไม่ได้ตัดนะ คือข้อดีก็คือว่าตอนลูกค้าขายอ่ะ ลูกค้าไปขายก็ให้เขาวัดแล้วก็ตัดตามขาเขาไปได้เลยนะคะ เออ เธอมันมือหนึ่งปะเนี่ย เออ มือหนึ่งโละโรงงานมาหรือเปล่า ขาเขายังแบบว่าไม่ได้เย็บชายอ่ะ ลูกค้ามันเป็นแบบว่ามือหนึ่งมาเยอะเลยอ่ะ ขายังไม่ได้เย็บชายเลยนะ อืม นี่ใหม่มาก ดู อันนี้เอวประมาณสามสิบสามสองได้ค่ะ นี่ มือหนึ่งนะคะ มือหนึ่งเลยตัวนี้ดูดิ ป้ายห้อยนะคะ คือสีดีค่ะ ลูกค้า สีดีผ้าดี ผ้าไม่หนานะคะ ผ้าไม่หนานะ ผ้าไม่หนานะลูกค้า แล้วมีลายไม่ใช่ดำล้วนนะคะ สวย ลูกค้าดูงานก่อนนะ นี่ป้ายห้อย ป้ายห้อย เอ้ย ถุงอะไร ถุงอะไร มีถุงอะไรด้วย อุ้ยสวยอ่ะ อยากรีดทุกตัวเลย นี่ ลายวินทงวินเทจนะลูกค้า นี่ อันนี้สีน้ำตาล อ่า มีลายในตัวค่ะ ลูกค้า สีน้ำตาลมีลายในตัว ไอ้ลูกค้าส่วนใหญ่ส้มจะเห็นมาว่าเป็นชายชายกางเกงแบบนี้นะคะ เขายังไม่ได้เย็บชายนะ ถ้าเป็นมือหนึ่งนะคะ อ่านี้สกอตค่ะ สกอต สกอตดำๆหน่อย ผ้าบางลูกค้า ผ้าใส่สบายเลยอ่ะ กรีนสปอร์ต อันนี้น่าจะเป็นกอล์ฟค่ะ กางเกงกอล์ฟนะ กางเกงกอล์ฟนะคะ ตัวนี้กรีนสปอร์ตค่ะ อุ้ยอันนี้สวย สีเขียวนี้อ่ะ และเอวนะ เอวไม่ต่ำนะลูกค้า เอวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวัดก่อนนะคะ เอวกลางๆค่ะ ระดับสะดือนะ ไม่สูงไม่ต่ำค่ะ ไม่สูงไม่ต่ำกำลังดีเลย นี่สกอตเขียวค่ะ เห็นไหม สวย สวยเลย สวยเลย ผ้าสะอาดค่ะ อืม คละไซส์นะลูกค้า คละไซส์นะคะ งานเขาคละไซส์เลย เอว เอวกลางกลาง เอวสูง เอวกลางนะคะ ไม่ ไม่ค่อยมีเอวต่ำนะ อ่า อันนี้น่าจะประมาณ สามสี่ได้ไหม อืม นี่ สีกรมค่ะ มีลายในตัวค่ะ จำนวนตัวก็น่าจะประมาณ เก้าสิบ ตัวนะคะ ลูกค้า ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ตัวนะ เท่าที่เคยเปิดนะคะ ประมาณ เก้าสิบ ตัวนี่ สีกรมค่ะ ลูกค้า อ่า ดูทรงขา ส่วนใหญ่เขาจะดูทรงขากันนะเนาะ ดูทรงขาไป อ่า มีผ้าวูค่ะ ผ้าวู ผ้าคัตตอน ผ้าวูนะ นี่ดู ทรงขาค่ะ กางเกงชาย กางเกงชายนะลูกค้า นี่ นี่อะไร ไฟแลนด์นะฮะ ไฟแลนด์ตะเลอร์ จะแลนไปไหน อืม นี่ ไซส์ ไซส์กลางเลยลูกค้า ไซส์เอเชียนะ สวยมาก นี่ลายทวิตชิโนริ อ่า มาหมด จะทวิตหรือชิโนริฉันเอาหมด กรีนสปอร์ตค่ะ ไซส์ แปดสิบสอง แปดสิบสอง แว่นเธอดูไซส์ของญี่ปุ่นสิ เขา เขาคิดยังไง อ่า นี่ ทรงกระบอกใหญ่นะคะ ลายสวยมาก แต่ไม่ออกแบบลุงนะ ไม่ได้ออกแบบลุงนะคะ ลุงเขาจะขาใหญ่กว่านี้หน่อย ลุงเขาจะขาใหญ่นะ ลุงต้องขาใหญ่กว่านี้ นะ อันนี้ปรับเอวได้ค่ะ เอวเขาปรับได้นะคะ ลูกค้านี่เอวเขารูดได้นะคะ ส่วนใหญ่กางเกงทำงานชายญี่ปุ่นน่ะ หรือผู้หญิงนะคะ เอวเขาจะเป็นแบบว่าปรับได้แบบนี้นะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ สามหก คลาไซส์นะลูกค้า แต่ส่วนใหญ่เป็นไซส์เอเชียค่ะ สีน้ำตาล นี่ อู้สวย อันนี้สี fade นะคะ หัวหางกลางมีนะคะ หัวหางกลางมีลูกค้า ตำหนิเปื้อนเสียโอเขียวเขียวขี้ม้าค่ะ เขียวขี้ม้านี่ รีวิวคือได้ตามนี้เลยลูกค้า รีวิวได้ตามนี้เลย แกนคลับ แกนคลับ นี่รีวิวได้ตามนี้นะคะ คลาผ้า คัตตอน ลินิน วู แต่ส้มเห็นมีเยมียีนมาด้วยนะ เดี๋ยวดูสิ โอ้ฝุ่น นี่ลูกค้า อ่ะ ส้มให้ดูทรงขานะคะ ให้ดูทรงขานะ อันนี้ยีนค่ะ มียีนปนนะคะ ยีน มียีน มียีนยืดปนมาจ้ะ อ่า นี่ผ้าอะไร ทำไมผ้านุ่มๆนะคะ นี่ สวยลูกค้า ดูขอบเอวนะ สะอาดเลยอ่ะ นี่ อ่า ลูกค้าดูทรงอย่างเดียวพอ ดูทรงอย่างเดียว อ่า นี่ป้ายห้อยมือหนึ่งเลยค่ะ ป้ายห้อยมือหนึ่งลายสก๊อตวินเทจ วินเทจ วินเทจ วินชัย วินเทจ ผ้าชิโนริค่ะ ชิโนริค่ะ ใช่ไหม อ่า นี่กระบอกค่ะ กระบอกเนี้ย เล็กหรือใหญ่ไม่รู้นะ ไปดูเอาเอง <laughs> อ่า สีเขียวคือผ้าใหม่อ่ะ เนี่ยดูลูกค้าดู เออ ใหม่นะ ทำงานวันเดียวลาออกปะเนี่ย <laughs> สีสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า นี่ ไซส์กำลังดี อ่า ไซส์เอเชีย อันเธอลองใส่ เธอเอวเท่าไหร่ สามสิบสามสองใช่ปะเนี่ย ลูกค้าเอวกลางๆนะ ไม่ต่ำไม่สูง อุ้ยนี่อะไร ทำไมมีผ้าร่ม อ้าว มีผ้าร่มปนมาจ้ะ แถมแถม อาดิดาสค่ะ นี่เขาบอกว่าทำงานอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องออกกำลังกาย <laughs> พิ้วไปเรื่อย อันนี้ไปแล้ว นี่ลูกค้า เออ สวยนะเนี่ย มือหนึ่งทั้งหมดเลย ไอ้ลายสกอตเนี่ย นี่ สวย <coughs> มือหนึ่งอีกแล้ว ลูกค้าปลายห้อยมือหนึ่ง ไซส์เจ็ดสิบหกค่ะ เจ็ดสิบหกคือไซส์อะไร ต้องหารสองปะ เจ็ดสิบเก้า อุ้ยนี้สวยลูกค้า สีน้ำตาลมือหนึ่งป้ายห้อยเลย นี่ขายาวเวอร์ มือหนึ่งถ้ามันเป็นป้ายมือหนึ่งห้อยมานะลูกค้า เขาจะยังไม่ ยังไม่เย็บชายนะ อ่า นี่เป็นแบบกันหนาว อันนี้อะไรทำไม มียีนปนนะ สแลกชายนะคุณ ลายทางก็มีค่ะ มีทั้งสีพื้นลายนะคะ สีพื้นแล้วก็ลายลูกค้าไซส์ไซส์ดีเลย อ่ะ ชุดเซตรีวิวไปยังคะ ที่เป็นวินเทจ ชุดเซตชุดเซตสูทเหรอลูกค้า ของยังไม่เข้าค่ะ อันนี้คือเปิดจองนะ เปิดจองอยู่ รู้สึกว่าจะเต็มแล้วนะ เต็มไหม ไม่เต็มนะลูกค้า ชุดเซตสูทนะคะ ชุดเซตสูทของยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเข้าอาทิตย์หน้า ถ้าอาทิตย์หน้าไม่เข้าก็ เฮ้ยเธอ ฉันเจอ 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 ป้ายนี้
อะไร
N N Davis อันนี้ฉันเห็นเขาโพสต์นี่ อันนี้แพงนะป้ายลิง
ไปลิงเหรอ
เออ อันนี้ อันนี้นี่ลูกค้าอ่ะถ้าใครเล่นนะ ของชายนะคะ ลิง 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 อ่ะจองได้ค่ะลูกค้า ชุดเซ็ตสูทหญิงนะคะ จองไว้ก่อนหนึ่งพันค่ะ เดี๋ยวของมาส้มแจ้งอัปเดตอีกทีว่าของถึงไหนแล้วเข้าไทยหรือยัง อุ้ยนี้เป็นอุ้ยเธอสวยอ่ะตัวเนี้ย นี่ทักแชทหาแอดมินจองได้เลย อันนี้เว็บปอยค่ะลูกค้า อันนี้สวย อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ตามหานะ ฉันเคยเห็นเขาโพสต์อยู่ อืม คนเล่นถึงจะรู้ ราคาเต็มหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยค่ะลูกค้า หนึ่งร้อยกิโลนะคะ อันนี้คือชุดเซ็ตสูทนะ หนึ่งร้อยกิโล หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ชุดเซ็ตสูทหญิง ญี่ปุ่นค่ะ อืม ส่วนกางเกงสแลกชาย สองพันเก้าร้อย ค่ะ สี่สิบห้ากิโล สองพันเก้าร้อย ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเธอปักหมุดกางเกงสแลกชายให้หน่อย นี่ลูกค้า อันนี้ ผ้าลีนินค่ะ อันนี้ผ้าลีนิน จองได้ค่ะลูกค้า เดี๋ยวทักขอจองได้เลย ชุดเซ็ตนะ ชุดเซ็ตสูท
สองพันเก้าร้อยบาท
อ่า เสื้อยืดก็ยังจองได้อยู่นะ ลูกค้า เสื้อยืดชายนะคะ เสื้อยืดชายยังจองได้อยู่ ใครจะเอา นี่ลูกค้ากางเกงสแลกชายสวยมากเลยอะไซส์ S M L X L นะลูกค้าดูสีนะคะ ดูสีดูความใหม่ สวย ได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ตัวนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ผ้าอะไรไม่รู้ เหมือนหนังไก่ปะนี่ผ้าผ้าเป็นแบบอย่างนี้นะคะ ลูกค้า สวยเอวสูงมากเลยตัวนี้นะคะ อ่า คละรวมผ้านะคะ คละรวมผ้า ไม่ได้เน้นดำอย่างเดียวนะ ลูกค้า มันมีลายนะคะ earth tone นะคะ ออกแนว earth tone ออกลายนะคะ อันนี้ก็มีลายในตัวนะ ลูกค้า สวย เนี่ย ไม่ใช่ดำล้วนนะลูกค้า ทรงแฟชั่นนะ เอวสูง เอวกลางถึงเอวสูงนะคะ ไม่ต่ำนะ เอวไม่ต่ำวินี้สวย เอวสูงนะคะ เป็นขากระบอกเล็กกระบอก กระบอกใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่ากระบอกอะไรแว่นฉันว่ากระบอกเล็กนะ เนี่ย มันก็จะเต็มขาฉันแล้ว
กระบอกเล็ก
เออ มันคละกระบอกเล็กกับกระบอกกลางๆอ่ะ มันแบบว่าไม่ได้ใหญ่แบบลุงๆนะคะ ไม่รู้สินะ นี่อะไร นี่ อ่า เอวทรงเอวสูงว่ากันไป ลายสกงสกอต ถ้า F รีวิวก็ส่งฟรีนะคะ ได้ตามนี้นะลูกค้า F รีวิวส่งฟรีได้ตามนี้นะคะ อ่า คระผ้า cotton แก๊ปค่ะ แก๊ปค่ะ cotton ลินิน ส่วนใหญ่เป็นผ้า cotton อะนะ
สี่กิโลฟ้าจะได้จองค่ะ
จบไปแล้วนี่
เอา
เอา ผ้าวูมีมาบ้างนะคะ ลูกค้า ผ้าวูมีมาบ้างนะ ผ้าวูที่จับจับอยู่เนี่ยมีประมาณสองตัวแล้วนะ ผ้าวูนะคะ ประมาณสองตัวแล้ว อันนี้อะไร จี ยู ค่ะ จี ยู ค่ะ ลูกค้า <coughs> จี ยู อันนี้ผู้หญิงหรือเปล่า ออกเดฟเดฟ น่าป้ายห้อยค่ะ นี่ ผ้า ผ้าเน้นผ้าบางนะคะ ลูกค้าเน้นผ้าบางนะ นี่ อ่ะ หัวกลางหางมีนะ หัวกลางหาง นี่ โอ้โห ลายเฟ้อเลย อ่ะ ลูกค้าให้ดูทรงนะคะ ให้ดูทรงนะว่าทรงประมาณไหน อันนี้อะไรทำไมอลังการแท้ อ๋อ นี้ต้องใส่กับสูทแน่เลย อันเนี้ยเหมือนใส่กับทักซิโดป่ะ นี่เอวสูงมากตัวนี้ อืม เหมือนกัน อืม ลายสกอตมือหนึ่งค่ะ
เอวสูงเอวกลางถึงเอว
มือหนึ่ง มือหนึ่งเลย มาหลายตัวเหมือนกันลายสกอตนะคะ คล้าคล้ากันมาลูกค้า ลูกค้าดูรีวิวเป็นหลักนะคะ ชอบรีวิวก็ F รีวิวอ่ะทรงยกให้ดูทรงนะ อันนี้ก็มือหนึ่งป้ายห้อยเลยค่ะ มือหนึ่งป้ายห้อยเลย นี่ อ่ะ ให้ดูทรงนะคะ โหนี้คละผ้าหนาบางลูกค้า แบรนด์มันอยู่ข้างในอ่ะ นี่ เฮ้ย คนเข้าใจผิดหมด ฉันไม่ได้ท้อง ฉันใส่เดรสเฉยๆ เดี๋ยวปัด วันหลังมันจะไม่ใส่เดรสแล้วนะ นี่ลูกค้าดูทรง เดี๋ยวมันสบายไง ไม่ต้องมาจับเซ็ตจับคู่ให้เสียเวลา นี่มือหนึ่งเลย สีกรมค่ะ
ผมจริงๆด้วย
อืม สีกรมค่ะลูกค้า สีกรม นี่อะไร ผ้าชิโน มิสเตอร์เกรย์ คือใคร ไม่รู้ <laughs> อ่ากระบอกเล็ก กระบอกเล็กค่ะ นี่ คนรีดผ้าเป็นไงบ้างวันนี้
หมดไปแล้วมั้ง
<laughs> นี่ลูกค้ามือหนึ่ง
ยืนนิ่งแล้ว
อ่า มือหนึ่ง ตำหนิเปื้อนเสียมีนะ ลูกค้า ตำหนิเปื้อนเสียมีนะ งานมือสองอะนะ จะกริบก็ต้องมือหนึ่งเลย มือหนึ่งบางอันก็ยังต้องมีเสียนะคะ เอ่อ มีตะเข็บรันบ้าง เย็บตะเข็บไม่ได้มัดชายบ้างอะไรอย่างเงี้ย มี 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 ดูดีๆ นะจ๊ะ นี่อะไร อ่ะ ไซส์เอเชียนะคะ ลูกค้า ไซส์กลางๆนะ ตัวนี้นะคะ อ่า ใครที่มาดูรีวิวทีหลังก็ไล่ดูเอานะคะ ถ้าชอบก็ เอฟ รีวิว ก้อนใหม่ก็ได้นะคะ
ถ้าไม่ชอบ
ถ้าไม่ชอบก็ดูเฉยๆ สมมติไปนั่งรอแฟนช้อปปิ้ง นั่งทำอะไรอย่างเงี้ย นั่งอึเงี้ย เออ ก็ดูรีวิวไป นี่ผ้าวูสีน้ำตาลค่ะ ดูรีวิวแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ อืม นี่ ทรงให้ดูทรง อ่า ผ้าคัตตอนค่ะ ผ้าคัตตอน นี่ ผ้าคัตตอน อันนี้เอว สามสอง อ่า เอวใหญ่ไปไหมคะ เอวยี่สิบแปด
เอ้ย แต่เปล่า
<laughs> นี่ จำนวนตัวเดี๋ยวนับแล้วลงให้อีกทีลูกค้าประมาณแปดสิบเก้าสิบตัวแล้วค่ะ
สองหมาหายแล้วเหรอ ยังไม่ว่ะ
อืม เดี๋ยวเสร็จแล้วพื้นขึ้น นี่ อ่ะ อ่า มือที่สามเป็นไง ดูว่างนะ อ่ะ มาใส่โชว์หน่อยสิ
ไม่ต้องหรอก
ปิดท้าย
เขาคงไม่อยากดู
นี่ ลูกค้าดู งานนะคะ ผ้าค่อนข้างสะอาดเลย ลูกค้ารีดขายได้เลยนะ แต่ถ้าใครแบบกลัวคันก็ซักก็ได้แล้วแต่ อยากได้หอมๆอย่างนี้ โซโหค่ะ ป้ายโซโห ป้ายอะไรก็ไม่รู้ นี่ ส่วนใหญ่ลูกค้ากางเกงญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะมีแบบนี้นะ แถบๆเหมือนตีนตุ๊กแกปะ ไว้กันแบบว่าเวลาเราเสื้อเข้าข้างในกันผ้าลื่นใช่ไหม
อืม
กันเสื้อเชิ้ตลื่นนะ อ่ะ
เล่นหลุดออกมา
เออ ลื่น ดูทรงให้ดูทรงค่ะ สังเกตในญี่ปุ่นกางเกงนะคะ จะเป็นประมาณอย่างนี้ อ่ะ สแลกชาย สี่สิบห้ากิโล สองพันเก้าร้ ย สองพันเก้าร้อย รีวิว ส่งฟรีค่ะ
อืม
ก้อนใหม่ไม่ฟรีค่ะ อ่า ให้ดูทรง โอ้ ป้ายห้อย ป้ายห้อย นี่ ป้ายห้อย อันนี้ใหม่มาก มือหนึ่ง มือหนึ่งเลยค่ะ ตัวนี้ ใครทักอะไรมา
เดรสเด็กเกรดส่งอย่างไรครับ
ตัวไหนอะ
เดรสเด็ก
มือหนึ่งเหรอ
อืม
อืม
เราไม่ได้มีแต่เดรสใช่ไหมเราผสมนะ
รายการหญิงไง อ่า นี่
เอาครับก่อนมีชุดนอนซาตินไหม
อ่า อ่า ดันหลอบค่ะ ดันหลอบ ชุดนอนซาตินไม่มีค่ะ ชุดนอนซาตินไม่มี
ไม่มีค่ะ
อืม สีน้ำตาลลูกค้า มันจะคล้าสีนะ ไม่ใช่ดำล้วนนะคะ คล้าสีคล้าลายนะคะ ของส้มนะ คล้าสีคล้าลายนะคะ ลูกค้าดูเลย
มีแต่คอตตอน
อันนี้ให้ดู
คอตตอนงาน ยู เอส นะชุดนอน
อืม คอตตอนผ้ายืด Uniqlo ค่ะ Uniqlo ค่ะ Uniqlo สีกรมใหม่มาก นี่ อ่ะ ให้ดู โอ้ นี้ผ้าชิโนรีปะ
กระโปรงยีนยาวกี่กิโลราคาเท่าไหร่ฉันเอง
อืม อ่า นี่ ลูกค้าดูผ้านะ อืม
เดรสเด็กนี่บาง
โอ้ยนี้สีสวย นี่ ผ้านุ่มมากเลย ตัวนี้สีสวยอะ แบรนด์หรือเปล่า
เราต้องออกต่อเดรสเด็ก
ถามเขาสิ
เดรสเด็กนะ
เด็กๆคือ มือหนึ่งหรือมือสอง ถามเขาก่อน อ่า นี่ อ่า มียีนปน มีผ้ายีนปน ผ้ายีน นี่ค่ะ โอเค อ่ะ มีอีกตัวหนึ่ง Uniqlo ค่ะ Uniqlo อ่า จบลูกค้า สแลกแมน ค่ะ กางเกงทำงานชายนะคะ สี่สิบห้ากิโล สองพันเก้าร้อย รีวิวส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวส้มนับจำนวนแล้ว เดี๋ยวพิมพ์เข้าไปที่โพสต์อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าได้ประมาณกี่ตัวนะ ถ้าใครอยากได้ก้อนใหม่ไปลุ้นเองลุ้นได้นะคะ ลูกค้าสวยมากเลยนะ เนี่ย ผ้านะคะ รับประกันผ้าใหม่สะอาดนะคะ ผ้าค่อนข้างใหม่เลย มีมือหนึ่งปนมาเยอะเลยนะคะ ลูกค้า อ่า โอเค สวัสดีค่ะ
ส่งได้ไหม เราสิบลา